มาแล้วครับ แนวทางของวันที่ 11/3/67 ลาวสตาร์ ฮานอยมัดรวม ลาวสามัคคีครับ วันที่ 11 อย่าลืมนะครับ 965 965 65 96 95 ครับ 95 ครับ วันที่ 10 ก็คือที่เห็นแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 10 ครับ เลขรถอาจารย์ 4560 560 ครับ 560 ครับ 55 ครับ 2099 ครับ 552099 ครับ นี่นะครับ ฮานอยมื้ออื่นนะครับเด้อ มื้อวานก็คือที่เห็นแล้วนะครับเนาะ ต้องขับไปเป็นมื้อๆ ครับ เพราะว่าสำหรับคลื่นบ่ค่อยดีครับ มีผู้บริจาค รายนามผู้บริจาคมาครับ นำได้นะครับ รายนามผู้บริจาคมาเป็นสมทบทุนปู่หินอ่อนครับ วัดดงนาเพลินนะครับเนาะ สร้างที่วัดจะเป็นสิ่งที่ถาวรที่สุดครับ อย่าลืมนะครับเด้อ ไม่ได้รื้อ ไม่ได้พังครับ สร้างในวัดเป็นสิ่งที่ถาวรครับ คือสร้างศาลา สร้างพระพุทธรูป สร้างกุฏิวิหาร สร้างโบสถ์ครับ จะเป็นสิ่งที่ถาวรครับ สร้างใส่วัดวาอารามครับ สร้างประตูโขง สร้างหยังก็ได้ครับ ยั่งยืนถาวรกว่าครับ พ่อพงษ์พิพัฒน์ พระพล 1,000 บาทครับ พ่อพงษ์พิพัฒน์ พระพล 1,000 บาทครับ พ่อบัวรี พังภักดีครับ 200 บาทครับ แม่แต๋วรีชนครับ 1,000 บาท สาธุครับ พ่อลินครับ 100 บาท สาธุครับ เพิ่นโมทนานำเนาะครับเนาะ กันโมทนานำทางวัดก็ได้ออกช่องให้ครับ ได้ออกช่องดงนาเพลินให้ครับ กรุณาติดตามช่องดงนาเพลินให้แน่เด้อครับเด้อ นี่จะเป็นพระคุณอย่างใหญ่หลวงครับ นะครับเด้อ เอาเบิ่งครับ บัดนี้นะครับ เอามาติดตามรัฐบาลครับ เอาแต่เริ่มต้นเลย เอาแต่นี่นะครับ เอาง่ายๆ ครับว่าอย่าเพิ่ม เอาแต่เริ่มต้นเลยนะครับเนาะ บาดเสียแต่เริ่มต้นครับ รัฐบาลไทยครับ บาดนะ ฮานอยไปก่อนครับ ฮานอยไปก่อนครับ มีครับ ก็มีช่างฝันเพิ่มครับ ปู่ไพไปบอกแล้วย่า ผมก็บ่ฮู้จักนะครับ ว่าเขาเจ้าฝันจั่งใดเนาะ เพิ่นบอกสู่ฟังครับว่า ย่าม่อนกับย่าสมอนครับ มีแต่ผู้งามๆ ไปบอกเพิ่นครับ เพิ่นว่า มีแต่คนสวยๆ ครับ นี่ครับ อ้าว อันนี้เป็นเลขอาจารย์ฝันครับ ให้เบิ่งกันทุกมื้อ ให้เบิ่งกันทุกวันครับ เพื่อว่ามีหลงมีบ่หลงนะครับเนาะ ให้เบิ่งเลขอันนี้ครับ อ้าว นางเอก ขึ้นมาทำไมครับ สวยๆ งามๆ ขึ้นมาทำไม นางเอกครับ ราคาค่าตัวบ่มีครับ <laughs> มีแต่เว้ายากมากๆ โอ้ยแน่ เป็นจังได๋ก็ว่าเด้อเนี่ยฮะ นี่นะครับ นางเอกผมมาครับ มึงนะ มึงนะ นี่นะครับ เอา นะครับเด้อ รายชื่อผู้บริจาคก็มีครับ เอา แนวทางของแมวน้อยครับ แนวทางของแมวน้อยครับ 793 793 ครับ งวดนี้หันเข้า 79 ตรงๆ ครับ เลขแมวน้อยบ่หนีจากหม่องเก่าจักเทื่อครับ ป้าอ้อยไหม เป็นนี่ป้าอ้อย ชื่นใจครับ นะครับเด้อ อ้าว เลขแมวน้อย เข้าหนึ่งหัน 79 ตรงตรงครับ บ่ได้ปีน บ่ได้กลับ บ่ได้ไป ผู้ติดตามก็อาจจะรู้นะครับเนาะว่า เลขแมวน้อยเข้าตรงคักอีหลีครับ หนึ่งหันครับ ล่างครับ ล่างซ้ำนี่ครับ บ่แม่นตรงอย่างเดียว ล่างพร้อมนี่ครับ เลขแมวน้อยงวดหนึ่งหันครับ เข้าอีหลีครับ เข้าคักเข้าแน่นะครับเนาะ สงสารแมวน้อยก็ฝากเงิน ฝากวัตถุปัจจัย โอ้ เดี๋ยว อย่าไปสืบทูนะครับเด้อ สงสารนะครับ มึง ครับ ถ้าสงสารน้องแมวนะครับเนาะ สงสารน้องแมวนะครับเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรา ถ้าสงสารน้องแมวก็ปลาทูนะครับ ปลาทูครับ ถ่ายทอดสดก็ถ่ายไปแล้วนะครับเนาะ นี่ว่างไว้หามัดให้ได้ มัดหลายดีดินี่ นะครับ เอา เบิ่งนำกันครับ เลขน้องแมวครับ เอามาดูครับบัดนี้ เบิ่งของน้องแมวแล้ว มาดูครับ มาดู มาเบิ่ง มาเบิ่งครับ บัดนี้ มาดูครับ มาดูว่า เลขอาจารย์วัดดงนาเพลินฝันครับ มาแล้วครับ มาอีกแล้วครับ เลขอาจารย์วัดดงนาเพลินฝันมาแล้วครับ เดี๋ยวเด้อ นี่ครับ เอา นี่ครับ เอา มาแล้วครับ เลขอาจารย์วัดดงนาเพลินฝันครับ 472 ครับ โอ้ ตั้งใจเว้าขนาดออกเจ็ดครับ 472 72 20 ครับ ล่าง 15 41 ครับ เลขอาจารย์วัดดงนาเพลินฝันครับ ฝันว่าเขาเจ้ามารอรับของพระราชทานนะครับเนาะ โอ้ยครับ ได้เถียงกันครับ ปีหนึ่งกูคือได้เจ็ดผืน ปีนี้กูคือได้สองผืน ผู้หนึ่งปีว่า ปีกายกูก็ได้เจ็ดผืน ปีนี้กูคือได้สี่ผืนพะนะครับ อัน 45 ไอ้ 51 กับ 41 นี่ฝันว่ามีผู้หญิงนอนเจียกเลือดครับ ผัวกับเมียนอนเจียกเลือดนะครับเด้อ โอ้ย ฝันดีนะครับเนาะ ครับ ฝันว่ามีผู้หญิงนอนเจียกเลือดนะครับเนาะ ผัวกับเมียนอนเจียกเลือดครับ เอา นี่ครับ อาจารย์วัดดงนาเพลินฝันครับ ต้องมาเบิ่งต่อไตกันไป เวลามันหน่อยครับ มาดูครับ บาดมาดูครับ นี่ครับของอาจารย์วัดดงนาเพลินฝันครับ เอา ช่างตาฝันครับ พ่อช่างตาฝันครับ อุ้ย เพิ่นฝันคักฝันแน่ครับ ฝันว่าเพิ่นมาบอก นี่ครับ เพิ่นมาบอกครับ มาบอกว่า หนัวคือ มันของกันยังไงคือ พ่อช่างตาฝันครับ 65 ตัวเดียวครับ นี่ครับ 65 ตัวเดียวครับ เพิ่นว่าเพิ่น เมื่อคืนเพิ่นมาฝันว่ามันออกแล้วครับ เมื่อคืนนี่ครับ นี่นะครับ อ้าว ล่มนะครับ มันล่มนะครับเนาะ ก็เหลืออยู่ 59 กับ 95 นะครับเด้อ ว่าได้ออก พ่อช่างตาฝันครับ ล่มมันล่มครับ มันเฮ็ดยากครับ โอ้ ปวดหัว ตรงนี้ล่ะ เจ้าก็ล่มมาหยังเว้ย นี่ล่ะ 1 บาทเนี่ยปักก็ได้ ครับ เอา นี่นะครับ เอามานี่ครับ มานี่ครับ พระอาจารย์นิรุต รัฐบาลไทยของพระอาจารย์นิรุตครับ 973 97 ก็ 75 ล่าง 45 ครับ ของพระอาจารย์นิรุตครับ รัฐบาลไทยนะครับ ของพระอาจารย์นิรุตครับ โอ้ ครับ นี่ครับ ของพระอาจารย์นิรุตนะครับเด้อ 973 973 79 ครับ 973 79 แล้วก็ 73 ครับ ล่าง 54 อู้ย ของพระอาจารย์นิรุตที่แน่นอนนะครับ มีล่าง 54 ต่างหากครับ เบิ่งนะครับเด้อ ของพระอาจารย์นิรุตฝันดีฝันเด่นฝันแน่นอนครับ เข้าครับ งวดหนึ่งของพระอาจารย์นิรุตเข้า 79 ตรงๆ ครับ 79 ตรงๆ งวดนี้นะครับ เอา มาดูแนวทางบาด มาเบิ่งอีกครับ มาเบิ่งอีกครับ บาดมีช่าง พ่อช่างน้อยฝันครับ โอ้ย พ่อช่างน้อยฝันนะครับเนาะ นี่ครับ พ่อช่างน้อยฝันครับ เอา นี่ครับ พ่อช่างน้อยฝันแล้วครับ ฝันแล้วฝันอีก ฝันบ่เซาจักเทื่อครับ เพิ่นฝันว่า คืนแรกเพิ่นฝันว่าปู่ไพไปบอกครับ 04 ครับ ล่าง 24 ครับ อ้าโธ่ครับ เพิ่นคือไปบอกผู้มาใหม่ๆ เพิ่นฮักกับผู้มาใหม่ๆ ครับ เพิ่นเคยไปเฮ็ดงานอยู่วัดบ้านพุ้นนะครับ บ้านปู่ไพอยู่พุ้นครับ บ้านหยังก่อนเนาะ บ้านนาคำมูลครับ บ้านนาคำมูล นาคำมูลครับ พุ้นล่ะครับ บ้านนาคำมูลครับ เพิ่นเคยไปเฮ็ดงานให้ครับ บ้านเมื่อคืนเพิ่นมาฝันว่าย่าสมรกับย่าอมรได้บอก 32 ตัวเดียวครับ 32 ตัวเดียวโดดๆ เลยไหมครับ อ๋อ 32 ตัวเดียวโดดๆ เลยครับ อุ้ย ครับ ช่วยเป็นเจ้าภาพปูหินอ่อนด้วยนะครับ นี่นะครับ พ่อพงษ์พิพัฒน์พระพล 1,000 บาทครับ พ่อแม่แต่แม่บัวพังภักดีครับ พังภักดีครับ 200 บาทครับ แม่แต๋วรีสน 1,000 บาทครับ พ่อรินพังทิ้งโคตรครับ 100 บาทครับ สาธุ สาธุ อนุโมทนาบุญนำโยมพ่อโยมแม่กันสู่คู่สู่คนนะครับเด้อ